ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะให้บูม อ่าพาชมวัวลานของบูมเองนะครับ ตรงนี้นะครับเอา เอาเอา เอาวัวจากเพชรบุรีก่อนแล้วกันบูมอ่ะ
ครับผม
อ่ะตัวไหนพาชมเลย
ไหมทองครับ
อ่าตัวนี้ไหมทองนะครับ ไปชมใกล้ๆเลยนะครับ อ่าครับตัวนี้ไหมทองอ่าเดี๋ยวบูมเล่าให้ท่านผู้ชมอีกฟังว่ามันความเป็นมายังไงได้มาแต่เมื่อไหร่
ครับผม ครับผม
อ่า
ได้มาจาก ทางหาดเจ้าสำราญครับ
ก็วัวหาดเจ้าสำราญวัวเพชรนะ
ครับผมครับ
ได้มาตอนวัวอายุเท่าไหร่บูม
ได้มาประมาณอายุสองปีได้ครับสองสามปีครับ
สองปีเนาะ
ครับผม
แล้วเราไปเจอยังไงตัวเนี้ย
เจอในเฟซครับ
ก็คือเขาเขาลงขายในเฟซ
ครับผม
อ๋อเรายังไม่เคยเห็นผลการเขาเลย
ครับผม
เคยดูในเฟซเราชอบ
ครับ
อืม แล้วซื้อซื้อมาเนี่ยในราคาเท่าไหร่
ซื้อมาในราคาสามหมื่นครับ
สามหมื่นเนาะ
ครับ
มาอยู่กับเราได้กี่ปีแล้วตอนนี้
อยู่กับผมได้ประมาณสี่ห้าปีแล้วครับ
สี่ห้าปีแล้วผลงานอยู่กับเราเป็นไงบ้าง
ครับผม บาห้าดีครับ บาห้าบาหก
บาห้าบาหก
ผูกนอกก็ดีครับ
ผูกนอกก็ดี
ชนะมาเที่ยวครับ
อืมแล้วเรา ไอ้ผลงานล่าสุดผูกบาไหน
ผลงานล่าสุด ก็ บาห้าครับ
บาห้าเนาะ
ครับผม
ก็ก็ ก็วิ่งดีอยู่นะ
ครับ
ใช้ได้อยู่
ครับ
เคยผูกนอกสนามจริงไหม
ผูกนอกเคยผูกร้านติดครับ
อ๋อลานติด
ครับ
อืมแล้วเป็นไง
ก็ชนะครับ
ชนะใช่ไหม
ครับผม
อ่านี่นะครับเอาวัวอายุวัวประมาณเท่าไหร่ตัวนี้
อายุประมาณสี่ห้าปีสี่ปีได้ครับ
สี่ฮะ สี่ปีได้เนาะ
ครับไล่ๆก็โพเลยครับ
อืมนี่แหละครับเป็นวัวที่มาจากเพชรบุรีนะครับตัวนี้นะครับอืมถ้ามีคนสนใจซื้อจะขายไหมตัวนี้
<laughs> ไม่ขายครับ
เก็บไว้เก็บไว้เล่นเองเนาะ
ครับ ไว้เล่นไว้แก้ตาคาข้อครับ
อ่าเอาไว้เล่นเองวัวบาสี่บาห้านี่ก็ก็หายากเหมือนกันนะเนาะ
ครับ
วัวจากเพชรบุรีอ่ะวัวต่อไป วัวเพชรบุรีอีกตัวหนึ่ง
นู่นเลยครับ ด่าง ด่างตัวนู้นเลยครับ
ตัวโน้นใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่า ด่างนี้ได้มานานยังนี่
ได้มาเพิ่งเพิ่งได้มาไม่เท่าไหร่เองครับ
เพิ่งได้มากี่เดือน
ได้มาประมาณสามสี่เดือนได้ครับ
อ๋อสามสี่เดือน
ครับ
วัวเพชรบุรีนะชื่อชื่อเขามีชื่อยังตอนนี้
ชื่อด่างครับ
ชื่อด่างเลยเนาะ
ครับผม
อืม แล้วไปเจอยังไงตัวนี้
นี่ไปเจอคือพวกที่ว่าเขารู้จักเขาเอามาให้ครับ มาขายให้ครับ
อ๋อคนรู้จักเอามาขายให้
ครับ
อยู่กับเขาเขาวิ่งยัง
อยู่กับเขามันก็วิ่งครับงัวตัวนี้
อืม เลอ เอามาอยู่กับเราสามสี่เดือนลองลองลองตำแหน่งไหนมั้งลองวิ่งยัง
อยู่ก็ลองแล้วครับลองบ้านนอก ลองบ้าคานแล้วครับก็วิ่งดีครับ
อืม ก็คือตอนซ้อมมานะ
ครับผม
สนามจริงนี่ยังเนาะ
น้ำจริงยังครับ
อืมยังยังเดี๋ยวขอติดตามผลงานนะครับไอไลน์อายุเขาก็ยังน้อยอยู่เลยเนาะ
ครับ
อืมประมาณสองขวบเลยเนาะ
ครับ
อืมประมาณนี่คือวัวจากเพชรบุรีนะครับ
ครับ
ครับซื้อมาในราคาเท่าไหร่นะ
ซื้อมาประมาณ หมื่นห้าครับ
หมื่นห้าเนาะ
ครับหมื่นห้าสองหมื่น
อ่า อ่า
ครับผม
ประมาณนี้นะ
ครับผม
อ่าติดตามผลงานนะครับอ่าไอไลน์วัวจากเพชรบุรีตรงนั้นก็เป็นวัวลูกเกิดที่นี่เนาะ
ครับผม
ลูกเกิดที่มีแม่เหล่าของเราเองอ่ะที่คอกนะ
ครับ
เราที่คอกก็เป็นเหล่าดั้งเดิมเลยนะเหล่าที่นี่เลยอ่ะ
ครับ
อ่ะตัวแรกดู
นี่ครับโพโพทองครับ
อ่าบัวทองลุกหน่อยบัวทองแล้ว
โห
อ่าลุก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  อ่าถ่ายโชว์หน่อยถ่ายรูปหน่อย
ครับผม
<laughs> ไอโฟ
ครับผม
ตัวนี้เป็น วัวลูกเกิดที่นี่นะ
ครับผม
แม่เขาอยู่ไหมตัวนี้
แม่เขาก็ยังอยู่ครับ
ยังอยู่นะ
ครับ
ผลงานเป็นไงไอโฟตัวนี้
ก็พุกนอกมั่งครับพุกนอกลานซ้อมนะครับพุกนอกลานซ้อมมั่งลานจริงมั่งแล้วก็ เอาไปใส่คานครับก็อยู่ในในครับบ้าห้าบ้าสี่ครับอาชีพครับ
บาห้าบาซี อืมลานจริงนี่คือผูกกว่าห้าบาซีแต่
ครับผม
ลานซ้อมแล้วคือเคยลองนอกแล้วอืม
ครับผมคือพุกนอกครับให้มันแข็งเรื่อยๆครับ
แต่ให้มันแข็งไปเรื่อย
แต่ครับผม
อายุเขาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุประมาณห้าหกปีได้ครับ
ห้าหกปีได้แล้วเนาะ
ครับผม
อืมอืมอืม โอเคนะครับอ่ะตัวต่อไปนอกจากไอ้โฟแล้วตัวไหน
อังเปาครับอังเปา
อ่าตัวนี้อังเปานะครับ
ครับ
อังเปาก็คือเป็นลูกเหล่าที่นี่เหมือนกันเนาะ
ครับผมลูกเกิดครับ
ลูกเกิดที่นี่
ครับผม
อ่าครับ เป็นไงบ้างตัวนี้
ก็ผลงานก็ซ้อมมองดูดีครับงวดตัวนี้
เคยออกลานจริงยัง
ยังครับ
อืมยังเนาะ
ครับ
ลานซ้อมนี่วางไว้ตำแหน่งไหนตัวเนี้ย
ตัวนี้นะครับ ก็บ้ารองครับ
วางไว้ที่บาลอง
อนาคตบ้ารองครับ
วิ่งได้กี่รอบสองสองสามซ้อม
ก็ ซ้อมก็อยู่ได้เป็นรอยครับ
ร้อยเป็นร้อย
ครับ
ร้อยเหมือนกัน
ครับ
อืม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  แต่ลานจริงยังยังไม่เคยลองเนาะ
ครับผม
มีมีโอกาสจะออกไหม
มีครับ
นะอีกนานไหมตัวเนี้ย
ก็อีก ประมาณปีหน้าครับ
ปีหน้าเนาะ
ได้ออกแน่ครับ
เพราะว่าตัวนี้ของก็ยังอายุเขาเท่าไหร่ตอนนี้
อายุประมาณสามสองสองสามขวบครับ
สองสามขวบ
ครับผม
คือให้ให้เขาแก่งกว่านี้ก่อน
ครับ
อืมอืมอืมตัวนี้ก็สนามซ้อมไปก่อน
ครับ
อืมอืมนี่แม่เขาอยู่ไหมตัวนี้
แม่เขาก็อยู่ครับ
อยู่ในคอกเนี่ยนะ
ครับผม
นะครับนี่นะครับอ่างเปาเป็นวัววัวซ้อมเนาะพูดง่ายเนาะวัวซ้อมในลาน
ครับ
อ่าสนามซ้อมก่อนนะครับรอปีหน้าเนาะ
ครับ
ให้เขาเก่งกว่านี้นะครับโอเค อ่าตัวต่อไป
ตัวต่อไป ลายครับลูกลาย
อ๋อลูกลายนี่ก็ลูกเกิดที่นี่เนาะ
ครับนกลาย
ทีนี้ก็อายุเขาสุพอกับตัวนั้นนะเนาะที่มาจากเพชรเนาะ
ครับ ครับ
เออปีกว่าสองปีอ่ะ
ครับประมาณรุ่นเดียวกันก็อ่างเปาครับ
อืม อ๋อรุ่นกันอังเปาใช่ไหม
ครับผมชุดเดียวกันครับ
อ๋ออ๋อออกมาชุดเดียวกันเลยแม่เขายังอยู่ไหม
ครับ แม่เข้าเหรอครับแม่เข้าก็อยู่ครับ
อืม อยู่นะ พี่น้องเขาวิ่งไหม
ก็วิ่งครับ
แล้วเราอยู่ที่ไหนมั่งพี่น้องเขาที่วิ่ง
ก็ค่ายไปครับ
เลอ
ไปอยู่กับ พวกนครปฐมนี่ครับ
อื
ค่ายไป
มหายไปนานยัง
ค่ายไปหกหมื่นครับค่ายไปนานแล้วครับ
เลอ อืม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 นี่ก็เป็น บางตำแหน่งไหนในสนามซ้อม
สนามซ้อมวัวนอกครับ
หัวนอกเป็นไงเป็นไงบ้าง
ครับผม วัวนอกก็วิ่งดีเหมือนกันครับวิ่งดี
อืม วิ่งดีอยู่แต่ยังสนามจริงยัง
ครับผม ครับ
สนามจริงจะออกนานไหมที่
ก็เร็วๆนี้ครับ
เร็วๆเร็วๆนี้เนี่ยตัวเนี้ย
ครับผม
อ๋อแล้วออกจะออกเร็วกว่าอ่างเปาใช่ไหม
ครับผม
อืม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  ซ้อมได้กี่รอบตอนซ้อม
ตอนพุ่งนอกอะครับพี่พุ่งนอกก็อยู่ประมาณห้าหกสิบได้ครับห้าหกสิบก็ลุยครับ
อืมห้าสิบแล้วก็ลุยเลยใช่ไหม
ครับผม
อืม
เป็นงัวเหนียวครับ
เหรอ
ครับ
อืมอืมอืมไอลายเนาะ
ครับผม
อ่าไอลายลูกลาย อ่ะตัวต่อไป
ตัวต่อไป โพครับโพไฟเลน
ตัวนี้
ครับผม
อืม
ตัวนี้เพิ่งได้มาจากเมืองกาญครับ
โอไฟ อ๋อนี่วัวจากเมืองกาญ
ซื้อ ครับวัวเมืองกาญ
อ๋อนี่นะครับ
เขาซื้อมาแล้วก็ซื้อต่อจะเข้ามาอีกทีครับ
อ่าวัวไฟเลนนะครับตัวนี้
ครับผม
ซื้อมาได้นะ ยัง
เพิ่งซื้อมาได้ประมาณเดือนได้แล้วครับ
อ๋อเดือนหนึ่ง อ๋อเราจากเมืองกาญ
ครับ
ไปเจอยังไง
คือคนที่บ้านนะครับเขารู้จักกับคนโพหักแล้วคนโพหักเขาซื้อมาจากเมืองกาญครับก็เลยซื้อมาจากเขาอีกทีนึงครับ
อืม ก็คือเราไปซื้อซื้อมาจากโพหักอะไรพวกนี้เนาะแต่เป็นเหล่าของเมืองกาญ
ครับผม ครับ
ซื้อมาแพงไหม
ซื้อมาก็หมื่นฟ้าครับ
อืม อยู่ที่เจ้าของเก่าเขาซ้อมอย่างวิ่ง
ไม่เคยซ้อมครับงัวเรามาซ้อมเองครับ
แล้ว ผมซ้อมที่นี่ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อเหมือนว่าเขาขายลูกเล็กมาเนาะ
ครับ
เออเนาะเออเออ อืม เป็นไงซ้อมเป็นไงบ้างตอนนี้
ซ้อมก็ดีครับ
ดีใช่ไหม
ครับ
อืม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  นะครับ
ดาวรุ่งครับ
ดาวรุ่งเลยใช่ไหม
ส่วนใหญ่ดาวรุ่งครับ
อืม วางตำแหน่งไหนซ้อม
วางก็อยู่ในในก่อนครับงูไม่ไหม้ครับ
อ๋อหมายก็ฝึกในก่อนเนาะ
ครับผม
แต่ลักษณะการวิ่งเขาโอเค
ก็โอเคครับเข้าตาดีครับ
โอเคพอที่จะปั้นขึ้นนะพูดง่าย
ครับผม
อืมอืมนะครับจางไฟเลนนะครับเป็นเราจากเมืองกาญนะครับ นะครับทีนี้ครับก็ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
วัวลานเดี๋ยวไปดูแม่เหล่า นะครับเดี๋ยวพาทุกท่านไปชมแม่เหล่าของ อ่าบูมนะครับที่ เป็นแม่เหล่าดั้งเดิมไม่ได้ซื้อมาจากไหนเนาะ
ครับผม
เป็นคอกที่นี่เลยเนาะ
แม่เราของ พี่บวยด้วยครับ เป็นเราของพี่บวยด้วย
อ๋อพี่บ๊วย
ครับผม
อืมอ่านี่นะครับ เป็นแม่เหล่าดั้งเดิมของบูมเลยนะครับตรงนี้ ก็มีมีประมาณกี่ตัวบูม
มีประมาณห้าสิบได้ครับ
ห้าสิบได้เนาะ นะครับเนี่ย ที่บอกว่าเป็นแม่ของตัวไหนมั่งนะที่อยู่ตรงนั้น แม่แม่ของอังเปาอ่ะแม่อังเปาตัวไหน
แม่ของ อังเปาลายด้วยครับ
ตัวตัวอะไรไหน ตัวยืน
โพครับ
อ๋อที่ยืนหน้าอยู่เนี่ย
ครับผม
เขาเขาให้ลูกไปกี่ตัวแล้วจำได้ไหม
ไม่ได้ครับ
จำไม่ได้เลยใช่ไหมเออ
<laughs> ให้ลูกเยอะแล้วครับ
เออลูกเยอะแล้วเนาะ
ครับผม
แล้วลูกวิ่งวิ่งมีเยอะไหม
ก็มีมีมั่งวิ่งมั่งครับ
อืม
ก็พอได้ครับ
ก็พอได้เนาะ
ผลงานใช้ได้ครับ
ก็คือผลงานแต่ละตัวที่เป็นแม่อยู่ในนี้ก็พอจะได้เนาะ
ครับ ครับ
ก็ยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่แล้ว
ครับ
แม่ตัวไหนที่ว่าขายไปแสนแสน ที่ว่าลูกเขาขายไปที่ว่าตัวนี้มีราคาแสนกว่าบาท อยู่อยู่ไหมแม่เขาอยู่นี่
แม่เขาเหรอครับแม่เขาก็อยู่ครับพี่
อืม ตัวตัวไหนที่ว่า
นี่ครับพี่ไอ้โพนี่เหมือนกันครับพี่
อ๋ออ๋อลูกของตัวนี้เหรอ
ครับ
อ๋อก็หมายว่าอังเปานี่เป็นน้องของอีกตัวหนึ่งตัวนั้นใช่ไหม
ครับ
อ๋ออืมอืมอืม พ่อก็พ่อพันธุ์ก็ตัวโน้นเนาะ
ครับ
พ่อพันธุ์ได้มาที่บอกเราว่าได้มาจากการเนาะ
ครับ ครับ
ได้มากี่ปีแล้วนะ
ได้มา สี่ห้าปีได้แล้วครับ
สี่ห้าปีเนาะ
ครับ
ลูกก็ให้ผลงาน
ครับ
ให้ผลงานก็ตามที่เราเห็นพวกอังเปาใช่หมดเลยใช่ไหมพวกเนี้ย
ครับรู้เข้าหมดเลยครับ
อืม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  ก็ติดตามชมนะครับนะครับเป็นแม่เรา เป็นคอกนี้โดยตรงเลยนะครับไม่ได้มาจากไหนเลยนะครับเนี่ยนะเนี่ยครับ ก็ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือแม่เหล่าโบราณของ ของบูมนะครับเป็นเหล่าดั้งเดิม เอาละครับเมื่อกี้ก็ให้ท่านผู้ชม ให้บูมพาไปชมวัวลานเนาะ
ครับผม
วัวลานก็มาจากเพชรสองตัวแล้วมาจากการตัวหนึ่ง
ครับ
ตอนนั้นก็เป็นลูกเหล่าที่นี่เนาะ
ครับ
แล้วก็ ให้บูมพาไปชมแม่เหล่าวัวลานนะครับซึ่งเป็นแม่เหล่า ดั้งเดิมที่นี่เลยไม่ได้ไปเอามาจากไหน แต่พ่อพันธุ์ได้มาจาก
เมืองกาญ
เมืองกาญเนาะ
ครับผม
ลูกที่ออกมาก็ ก็วิ่งกันหลายตัว
ครับ
นะครับที่ขายไปก็ตัวที่ว่าที่มีชื่อแล้ว อ่าที่ว่าราคา แสนกว่านี่เขาชื่ออะไรตัวนั้นนะ
ประดู่ครับ
มาดูเนาะ
ครับ
ก็ก็มีคนสนใจคือขายไปให้เจ้าอื่นแล้วล่ะเขาก็รับซื้อที่นี่เราขายไปสามหมื่น
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ไปอยู่กับเจ้าอีกเจ้าหนึ่ง
ครับ
แล้วมีคน มีผลงานแล้วมีคนมาขอ อ่าขอซื้อแล้วแสนกว่าบาทเขายังไม่ขายนะครับก็คือเป็นคอกจากที่นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เหมือนกับเป็นคอกที่ว่าเริ่มพัฒนาเกี่ยวกับวัวลานเนาะเป็นคอกใหม่ที่เริ่มพัฒนากับวัวลานก็ติดตามผลงานนะครับคอกของอ่า
ครับ ครับผม
แม่เหล่าวัวลานของของบูมนะซึ่งอยู่ที่ตรงนี้ก็คือ อ่าหมู่บ้าน
ตำบลโคกพระเจดีย์ครับ
อ่าตำบลโคกพระเจดีย์อ่าจัง
บ้านดอนมะขามเทศ
บ้านดอนมะขามเทศจังหวัดนครปฐมเนาะ
ครับผม
นะครับตรงนี้ก็ให้ติดตามผลงาน นะครับคอกนี้นะครับ ท้ายนี้ทางช่องตลอนเที่ยวทั่วไทย ก็ต้องขอขอบคุณบูมมากๆนะครับที่กรุณาอนุญาตให้ทางช่องมาทำการถ่ายทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับโบราณที่บ้านนะครับขอบคุณบูมมากนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ
ครับสวัสดีครับ